สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับวันนี้ เรามาดูรถแมคโครคูโบต้าแปดตันครับลงเล่นตมครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไม่ได้ครับ ดูนะครับ ดูครับแกกำลังหาวิธีขึ้นครับ ไม่รู้จะขึ้นได้ไม่ได้ครับ กำลังหาทางขึ้นครับ ครับนี่แหละครับงานเล็กงานใหญ่เราทำได้หมดครับขอแต่ว่าบอกครับติดต่อมาได้ครับ หรือจะโทรสอบถามก็ได้ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สองครับ ติดต่อเสียปักดงดาราดงเย็นได้ครับ ราคามาตรฐานครับเราทำได้หมดครับขอแต่ว่าให้บอกเราครับ กำลังหาทางขึ้นครับรถขวดเล็กเรา ขึ้นได้ไหมครับดูครับ กำลังไต่ขึ้นครับ กำลังไต่ขึ้นครับ นี่ครับ ผลงานครับเราลงไปเล่นขี้โคลนครับ เอาดินไปใส่ฝั่งโน้นครับ ดูครับถลายอย่างเดียวครับ จานปิวไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ครับ จานปิวนี่สุดยอดครับ ดูครับเขาโบกเลยครับ ตอนแรกว่าจะนั่งร้องไห้ครับในบ่อครับไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไงครับ สุดท้ายก็ขึ้นได้เลยครับ ครับเขากำลังจะเอาดินใส่รถครับ ครับ กำลังจะตักดินใส่รถ ดำครับ หันหาไม่เห็นครับไม่เห็นใครครับกำลังมองอยู่ครับ รถ ส่วนรถ นี่ครับ ดูครับ จานปิวเหนื่อยแล้วครับ
ต้องมาได้แสดงว่าตาย
ฮะ นี่ยัง
โอ้ยหัวใจเกือบตาย
อันไหน
อย่ามันพลิก
ดูครับ
เอาขึ้นเลย
บัว จอดฝังไว้เจ้าของไว้นี่แหละ
ผู้ใดสิมาดึงจังวะ
บ่ติด
ฮะ
บ่ติดง่ายหรอก
โอ้ ตายตายตายเมื่อย
ดูครับ ขึ้นเสร็จแล้วครับ
ไปละรุ่น ไปละรุ่นนะ
ครับนี่ครับทาง ขี้เลน เต็มไปหมดเลยครับ
เออแต่ว่ามันถึงก็เนาะมันถึงก็ตาม
เอาดินมาใส่ทางนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ มือจกสายโหดเรานะครับ กำลังจะเอาดินมาใส่ฝั่งนี้ครับ กำลังเอาดินใส่รถดำครับ เอามาเทใส่ตรงนี้ครับ กำลังตักดินใส่รถดำ ตักไม่เกินสิบบุ้งกีครับเต็มครับ มาแล้วครับกำลังถอยเข้ามาเทแล้วครับ กำลังถอยเอาขี้โคลนลงมา เทใส่ทางนี้ครับ ครับโดยจานหำครับ หำสายดำครับ ถอยเข้ามาเลยครับ ทีมงานมือจกนครดงเย็นครับ อีกอีก อีกอีก ดำแล้วครับมีแต่ขี้โคลนครับ ขอแรงๆหน่อยครับ ขอแรงๆหน่อยครับ ดูครับ เขาจะตีกระบะโชว์ครับ นะครับ ลงไปใส่ดินอีกแล้วครับ เต็มอีกแล้วครับกำลังจะถอยมาแล้วครับ ครับโดยจานหำ กำลังถอยเข้ามาที่ครับ นี่ครับ เล่นขี้โคลนทั้งวันเลยครับ ครับไม่จวดเลยครับ ดำแล้วครับ พอแล้วครับไปครับเดินหน้าครับ นี่ครับ ผลงานครับ ขี้เล่นครับ ตบฝาท้ายครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาด คลิป ต่อไปครับ ขอบคุณมากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ นี่ครับผลงานของเรา ขอบคุณมากครับ